โอ้ย เจียวเหยินถัง เจ้ายืนหลบไปด้านหนึ่งฟังคำพิพากษา จากข้า เอาตัวนักโทษขังชีออกมาห้องพิจารณา
คุกเข่าลง
คนที่คุกเข่าอยู่ใช่ขังชีใช่ไหม
ข้าน้อยใช่ครับ
ขังชี เล่าเรื่องคบชู้กับหูหยินเซียวแล้ว ฆ่านางจนตายตั้งแต่ต้นออกมาให้ฟัง
เออข้าน้อยไม่รู้เรื่อง
เบิกตัวพยาน พยาน จงเล่าสิ่งที่ได้พบเห็นมาให้หมด
ฮูหยินเซียวเดี๋ยวมีชู้จริงๆนะคะ เท่าที่ข้ารู้มีสินแสเซียวคนเดียวที่ไม่รู้
วันที่สินแสกลับมาน่ะกังชีกำลังอยู่กับฮูหยินเซียวในห้อง และกังชีก็หนีออกทางด้านหลัง
ขังชี เจ้า จำมีดหั่นผักเล่มนี้ได้ไหม
จำไม่ได้
พยาน ใครเป็นคนตีมีดเล่มนี้
มีดเล่มนี้ตาฮั่นเป็นคนตีคังชีเองอ่ะ บนมีดเนี่ยมีเครื่องหมายของตาฮั่น
มีพยานหลักฐานพร้อมบุคคลขังชี เจ้ามีอะไรแก้ตัวอีก
ข้า ข้า ข้า
เตรียมตัว ทรมาน
ครับ ครับ ข้า ข้ารับ ข้ารับแล้ว
งั้นเล่ามาตั้งแต่ต้น
วันนั้น ข้ากับผู้หญิงเซียว กำลังเริงรักกันในห้อง จู่ๆคนแซ่เซียวกลับมาขัดจังหวะของเราพอดีข้าน้อยนึกแค้นอยู่ในใจ จากนั้นข้าก็ได้หนีกลับบ้านหยิบมีดหั่นผักมา ไปฆ่าคนที่บ้านเซียวคิดว่าภายหน้าเป็นผัวเมียกับผู้หญิงเซียวตลอดไปใครจะรู้ แสงจากตะเกียงไม่สว่างข้าคลำโดนผู้ที่นอนอยู่ด้านนอก มีกลิ่นหอมของน้ำมันทาผม แน่ใจว่าต้องเป็นผู้หญิงเซียว ก็เลยลงมือกับคนข้างใน นึก นึกไม่ถึงก็ได้ฆ่าคนผิดไป ข้าฆ่าคนผิดไปจริงๆ ข้าสับลงไปเต็มแรงเลย ข้าผิดไปแล้ว
บังอาจ การตายของหูหยินเซียวนับว่าเป็นกรรมตามสนองอยู่แล้วทำไมยังกล้าบอกว่าข้าผิดคนอีก เอาตัวคังชีไปประหารซะ โอ้ย
สมควร
เคราะห์หมดโศกสักที
อืมนั่นสิ น่าเห็นใจกันดีๆนะ
สินแสเซียว พูดถึงประตูบ้านแล้วอ่ะข้าน้อยยังมีงานต้องทำอีกมากไม่อยากอยู่คุยต่อเมื่อสินแสพ้นเคราะห์โศกแล้ว
เออ
งั้นข้าขอตัวก่อนนะโปรดถนอมสุขภาพด้วย ครั้งนี้อาศัยโพธิสัตว์คุ้มครอง
อ๋อขอบคุณท่านมาก
ไปค่อยๆเดินนะ
ค่อยๆนะคะ
ค่อยๆเดิน
อืม
อืม
เป็นไรไปอีกแล้วก็แย่ชาวบ้านเดือดร้อน
ค่อยๆนั่งค่อยๆนั่ง
ค่อยๆ
อ่า
เอออันนี้เนี่ยค่อยๆค่อยๆ
นี่
เออ
อ่า สินแสเซียวข้าจะเข้าไปทำความสะอาดบ้านนะ
เออ ข้าจะไปทำกับข้าวมาให้นะคะ
เออ
ท่านลุงนั่งก่อนเถอะ
อ๋อ เออเออเออ อืม
สินแสเซียวท่านพักฟื้นให้ดีก่อนเถอะแล้วเราค่อยเปิดร้านกันใหม่นะ
เออใช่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  อย่าเศร้าใจไปเลยคนดีต้องได้ดีตอบสนอง ท่านนอนพักผ่อนรักษาตัวสักระยะก่อนเถอะนะ
คราวนี้ ที่ข้าพ้นเคราะห์โศกมาได้ ทำให้ข้ามีความทรงจำที่ไม่มีวันลืม ข้าอยากจะ ออกบวชที่วัดชี่หลิง
โอ้หยินก็ได้ตายไปแล้ว วันหน้าค่อยแต่งคนใหม่ก็แล้วกัน ทำไมต้องออกบวชด้วย
ข้าได้ตัดสินใจแล้ว ปกติแล้ว ได้เพื่อนบ้านดีอย่างพวกท่าน ดูแลมาก็หลายปี บ้านหลังนี้ ขอยกให้ท่านผู้เฒ่าหลี่อาศัยอยู่ก็แล้วกัน
เออเออเออ
โฉนด พรุ่งนี้จะให้เสี่ยวเอ้อเอาไปส่งให้
โอ้
เงินทองข้าวสารที่อยู่ในบ้าน พรุ่งนี้จะให้เสี่ยวเอ้อเอาไป แจกจ่ายให้กับคนจน เรื่องนี้ ขอฝากให้ท่านผู้เฒ่าหลี่กับเสี่ยวเอ้อช่วยดูแลอีกแรงด้วยนะ
โอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไง
เซียวใจบุญคิดจะออกเผยแผ่พระธรรมก็ดีเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ คนใจบุญน่าจะอยู่ในหลักศาสนาเพื่อสำเร็จมรรคผล
กลัดกลุ้มในโลกมนุษย์พึ่งพิงพุทธศาสนาจะสำเร็จมรรคผลได้ยังไงกันความสงบสุขที่แท้จริง เซียวเหยียนถังยังไม่เข้าถึงรสพระธรรมอย่างแท้จริง
แต่ทรัพย์สินของเขามอบให้เพื่อนบ้านหมดแล้วจะทวงคืนได้ไง
ปลูกแตงได้แตง ปลูกถั่วได้ถั่ว มันย่อมได้ผลแห่งการกระทำเข้าใจหรือเปล่า
ขอบคุณโพธิสัตว์ที่ทรงช่วยชีวิตข้า
เซียวเหยียนถังไม่ต้องมากมารยาท รีบลุกขึ้นเถอะ เจ้าจะออกไปถือบวช นับว่าเป็นเรื่องดี แต่คุณธรรมไม่ใช่ที่หลบหนีจากโลกความจริง คิดว่าผจญกรรมในโลกต่อเถอะ เมื่อก้มหน้ารับกรรมแล้ว สุดท้ายสวรรค์ต้องเมตตา หลังจากสามวันจะมีเรื่องมงคลเข้าบ้าน ขอให้ไปรอที่ใต้สะพานนะ ต้องไป ต้องไป
ฮะ โอ้โอ้ ฮะ
อืม เฮ้ย อืม ลูกแม่ ทำไมถึงยังไม่มาอีกล่ะ
ข้าจะไปหาดู
เออ นี่ท่าน เออท่านอยู่ที่เนี่ยรอคนอยู่หรือยังไงคะตอบข้าหน่อยสิ ข้าขอเรียนถามถึงคนคนหนึ่งเมื่อสิบหกปีก่อนข้าได้พาลูกชายวัยสี่ขวบมาขอทานแถวนี้แต่คนย่านนี้ก็ได้รับทุกขเวทนาขอมาสี่วันกว่าจะได้ข้าวสารมัดหนึ่ง ข้าตัดช่องน้อยแต่พอตัวคิดจะฆ่าตัวตายที่ใต้สะพานแห่งนี้ แต่ว่ามีคนคนหนึ่ง ช่วยข้าเอาไว้ยังให้เงินข้าไว้มากมาย ช่วยชีวิตเราสองแม่ลูกเอาไว้ แต่ข้าไม่รู้จักชื่อแท้เขา จึงได้มารออยู่แถวนี้ นานพอสมควรแล้ว ท่านพอจะเห็นเขาบ้างไหมคะ เออ เออ เออ
ท่านรู้ได้ยังไงว่าเขาจะมาที่นี่
เออหลายวันก่อน ข้าได้ฝันไปว่าโพธิสัตว์บอกข้าว่าวันนี้ เขาจะมาที่นี่เพื่อจะพบข้า
มีวาสนาต้องได้พบ ท่านต้องพบคนใจบุญคนนั้นแน่ แต่ไม่รู้ว่าท่านจะมาพบเขาทำไม
อ๋อ ข้าขอพูดแบบเปิดเผยหลังจากเขาได้ช่วยเหลือข้า เราสองแม่ลูกจะกลับบ้านเดิม แต่ทำการค้าขายฟันฝ่าความลำบากนั้นได้ต่อมาข้ายุ่งกับการทำนาจนกระทั่งได้กำไรอย่างงามส่งลูกชายร่ำเรียน ทนลำบากมาสิบกว่าปี ปีนี้เขาเข้าสอบได้ เหมือนปลูกดอกไม้ได้ดอก ได้รับการแต่งตั้งจากฮ่องเต้ให้เป็นขุนนางขั้นต้น วันนี้ข้ามีความสุขที่สุดในโลก แล้วจะลืมผู้มีพระคุณได้ยังไงท่านดูสิ นี่คือลูกชายของข้า
อ๋ออ๋อ ได้เป็นขุนนางน่ายินดีจริงๆเออแล้วไม่ทราบว่าพวกท่านคิดยังไงกับคนใจบุญผู้นั้นนะฮะ
หากวันนี้ได้พบกับท่านผู้ใจบุญต้องกราบขอบคุณที่ช่วยเหลือชีวิตเราแล้วจะชวนเขาเข้าเมืองหลวงกับเราเพื่ออยู่กันอย่างมีความสุข
เฮ้ย ข้าคิดว่า พวกท่านอย่าคิดดีกว่า เขาเป็นคนใจบุญที่ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน ข้าว่าพวกท่านรีบไปเก็บข้าวของจะมัวเสียเวลารอคอยเขาเลยดีกว่า
เออเ
ท่านผู้นี้คำพูดมีเมตตา เรารอทั้งวันแล้ว มีแต่เขาคนเดียวที่พักอยู่ศาลา อาจจะเป็นเขาก็ได้คิดว่าลองมาถามเขาดูดีกว่านะ
ออไปเถอะไป
เอ่อท่านครับ
อ๋อแต่ท้าวสุลิน มีอะไรข้ารับใช้เหรอ
เออมีบังอาจ ท่านไม่ต้องยกย่องข้าเช่นนี้หรอก
อืม
ข้าขอถามหน่อยนะไม่ทราบว่าในหมู่บ้านมีโรงเตี๊ยมหรือไม่ไม่ทราบว่า พอจะยืมบ้านท่านพักสักคืนได้ไหม ว่าไงท่าน
ความจริงแล้วบ้านข้าจะนอนก็ได้ น่าเสียดายระยะนี้มันขุ่นแค้น บ้านข้าภาระหนักมิอาจรักษาไว้ได้
ไม่ทราบว่าขุนแค้นอันใด
คนในบ้านถูกฆ่า ข้าน้อยต้องอยู่คนเดียว ตอนนี้ จึงไม่สามารถต้อนรับแขกได้
เอ่อ ท่านผู้มีพระคุณ โปรดรับการคารวะจากข้า
รู้ได้ไงว่าเป็นข้า
ท่านไม่ได้ฝันเห็นโพธิสัตว์ว่าผู้มีพระคุณได้รับความทุกข์ต้องอยู่คนเดียวข้ากับท่านแม่ได้ปรึกษากันแล้วหากว่าท่านไม่รังเกียจ
เออ
ขอให้คิดซะว่าเราเป็นญาติ
เออเออ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ทำไมต้องตอบแทน เราไม่ควรนับถือเป็นญาติกัน ในเมื่อเป็นโพธิสัตว์ชี้นะ ข้าย่อมไม่ปฏิเสธ
ท่านพ่อสูงส่ง โปรดได้รับการกราบจากลูก
ฮะ โถ่เอ้ยรีบลุกขึ้นมาเร็วๆลุกขึ้นเร็วๆนี่นี่ข้าไม่อาจเอื้อมน่าละอายใจน่าละอายใจจริงๆ
อ๋อ
ท่านแม่ท่านก็คือผู้มีพระคุณที่เราตามหา
เออ เออ อ๋อเป็นท่านจริงๆด้วยเป็นท่านจริงๆ
ท่านแม่เราไปกันเถอะ
ได้เชิญค่ะ
แบบนี้ถึงเรียกว่าทำดีได้ดีนะคะ
บุญวาสนา บุญอยู่ข้างหน้า วาสนาก็จะตามมา นี่คือบุญบารมีที่เสี่ยวเหยินถังได้สะสมด้วยตนเองถึงได้ผลแห่งกรรมดี
คนทั่วไปจะรู้พฤติกรรมของตัวเองเป็นไงและจะได้รับผลบุญนั้นเป็นยังไงครับ
ดูครอบครัวของพวกเขาสิ มีความสุขกันจริงๆเลย
อืมอ๋อตรงนี้นะอืม เออเอออืม อืมอ๋อ <laughs> ไงเป็นงี้เอาไหนดีไหนดีเอาตรงนี้เหรอนี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เออ เป็นไง
ท่านปู่ท่านย่าน้องจะเด็ดดอกไม้อะ
อ่าไอตัวเล็ก
ถ้าเปล่าเด็ดนะ
น้องจะเด็ดจริงๆนะ
แหม
พี่เป็นคนเด็ดนะ
ถ้าเปล่าเด็ด
ท่านดู
โอ
เขาเด็ด
สิ
้ดีดีดี ฮะ
เขาเป็นคน
เขาอะ
โอ้นี่นี่เจ้าดูสิสวยจริงๆเลย
เด็ดนี่นะ
เขาก็มี
อ้าวมีเหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ <laughs> เอออืมหอมแก้มหน่อยแม่โอ้โหสวยจริงๆแล้วเนี่ย อ่า
หลงหนี ซ่านชัย ผู้จะปฏิบัติธรรมในสำนักนี้ ข้าจะออกไปเดินข้างนอกสักหน่อยนะ
อาจารย์จะไปไหนเหรอครับพาพวกเราไปด้วยเถอะ
อาจารย์พาพวกเราไปด้วยเถอะค่ะ
<laughs> ข้าจะเดินไปเรื่อยๆสักพักก็จะกลับมา พวกจะไม่ต้องตามไปหรอกนะ
โอ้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 ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโครงเคลงโครงเคลงแย่แล้ว
ตายตายตายแล้ว
เรือจะล่มแล้ว
จะล่มแล้วโอ้ยช่วยด้วยช่วย
โอ้จะล้มจะล้มโอ้ยตายแล้วระวังหน่อยสิ
เรือจะล่มแล้วไม่ไหวแล้ว
ดีๆหน่อยดี
โอ้ยช่วยด้วย
เนี่ย
เดี๋ยวจะล่มเอา
ไม่ไหวแล้วนะ
ระวัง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 
เฉยเฉย
นั่ง
โอ้ย
เฉย
เฉยเฉย
โอ้ค่ะโอ้ย
เฉยเดี๋ยวก็ล่มกัน
นี่พายุมาได้ยังไงเนี่ย
หวาดเสียวเดี๋ยวจริงเลยนะเนี่ย
อย่าโครงมาโถ
นิ่งๆนั่งนิ่ง
อยากตายเลยนะ
ไอ้คนนี้
ๆเฮ้ย อย่าขยับ
โอ้ยช่วยด้วย
โอ้พายุสงบแล้วพระโพธิสัตว์คุ้มครองพระโพธิสัตว์คุ้มครองแล้วโอ้ดีใจ
อยู่ดีๆก็ลมพายุสงบแล้ว
ท่านผู้เฒ่า
จริงๆ
แปลกจริงๆเลยนะ
โอ้
โอ้มามามาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยดีนะนี่ที่ไม่ล่มนะเนี่ย
อุ้ย ดีนะมาถึงฝั่ง
ไม่รู้พายังไง โอ้โอ้ย
ท่านผู้เฒ่า
โอ้โห
ข้าขอรบกวนท่านช่วยส่งข้าข้ามฟากหน่อย
โอ้สายน้ำไหลเชี่ยวเช่นนี้แม่นางไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ก็ทั้งนำเรือก็ต้องตายกันหมดวันนี้ข้าไม่พายแล้วอ่ะเออ
เอ๊ะเดี๋ยวนี่ได้โปรด รับไว้ด้วยเถอะนะ
โอ้มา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 นี่ไม่ใช่เรื่องเงินนะ คนแก่อย่างข้าจะเห็นแก่เงินเอาชีวิตไปทิ้งแน่ลูกชายข้าสองคน ต่างก็ตายในน้ำ ทำให้ข้านะ กลายเป็นคนไม่มีลูกขาดคนสืบสกุลก็ไม่เอาหรอกเสียหน้าเสียใจ
นั่นเป็นเพราะพายเรือหาเงินเลี้ยงชีพเหรอ
ก็ใช่นะสิข้าหวังได้เงินทองต้องพายเรือเสี่ยงชีวิต เฮ้ยแม่น้ำอะแล้งน้ำใจผู้โดยสารเมื่อกี้ต่างเตือนข้าว่า วันนี้อย่าพายเรืออีก แม่นางรอถึงวันพรุ่งนี้แม่น้ำสงบค่อยว่ากันเถอะนะ ฮะ
แต่ท่านผู้เฒ่าข้ามีเรื่องด่วนจริงๆนะคะ
โอ้ยแต่แม่นางดูสิสายน้ำเชี่ยวอย่างเงี้ยแถมลมพายุก็แรงด้วยแม่นางอายุน้อยเกิดจมหายไปก็ตายเปล่าอ่ะ
ท่านผู้เฒ่า
อืม
พ่อข้าป่วยอยู่ฝั่งโน้น ถ้าข้าเอายาไปให้ไม่ทันเกรงว่าจะรักษาชีวิตไม่อยู่นะคะ
เฮ้ย เพื่อเป็นการช่วยชีวิตพ่อเจ้าเจ้ายอมเสี่ยงอันตราย ดูแล้วเป็นลูกกตัญญู ตาแก่อย่างข้าก็ขอสนับสนุนงั้นเชิญลงเรือได้เลยเชิญเชิญเชิญ
ขอบคุณค่ะ
เออ เอาเอามามามา นั่งให้ดีๆนะระวังด้วยล่ะ นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย ระวังนะ